ช่วงนี้ก็พบับ DJ เมฆนะครับผมอ้าว DJ เมฆตอัท้ายแล้วนะคะอ้าวเอไมดาเอาเดนใครที่ยังไม่เหนื่อยนะครับใครที่ยังจะพบสู้อยู่นะครับพร้อมกันเลยนะครับที่หน้าห้านครับผมได้เลยค่ะจากบ้านเมด้าเอาจัดเชิด สำหรับใครที่ยังไม่เหนื่อยนะครับพร้อมที่จะลงทุ่งนี้นะครับขอให้ยกมือขึ้นครับผมลุยต่อลุยต่อมุดไปมาเราดกว่โอเมดาบอกจะลุยต่อแล้วครับจากไปครับจากไปมันให้เท้าเก็บข่าวก่อน

ขอมานะครับขอแบบแด่นๆนะครับผมูจัดให้นะครับตามคำขอนะครับจับมาจับมาอะไรอะยังไม่หมดนะคุณวองมันยังมันยังเหลืออีกที่เก็บติดเลขสิทธิ์ไหมแต่แต่อันนี้ยครับอันนี้ไม่ติดอันนี้ไม่ติดกิสมมติเราเอาจำนวนติดเพิ่มเกลัวว่าพาร์เซ็ตเราจะไม่พอนะคะใช่ครับบ้านในบ้านนอกครับก็ถ้อย่างเงี้ยเนป็นลายท่าอยู่ถ้าฝนตกมาอ๋อหนึ่งสองสามสี่ ็มานะครับก็มานะครับหน้าห้นหน้าห้นเแล้วหลังจากที็บหลังจากที่เราน็บข้าวมันข้าวนะมีทีมหนึ่งมัวเกทองไวด้วยนะครับตอนเย็นอาจจะมีเต่ไัหลังจากใัปนข้าวบบนๆหลังจากมันตัว จัดเพลงให응้แล้วครับผมเืถ่ายคิปถ่ายคิปก่อนฮ้ยขอโทษเื่อถ่ายคลิปเจ้าของถ่ายคลิปก่อนลืม